สวัสดีครับวันนี้พาไปชมข่าวสารล่าสุดของรถไฟ Royal Orchid Rail สำหรับปี 2026 กันครับ ช่วงเช้านี้ทีมงานออโต้วิสอเดลี่รายงานถึงความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้น เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวขบวนใหม่ของ Royal Orchid Rail ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อบริการการเดินทางระหว่างจังหวัดหลักของไทย พัฒนาระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพิ่มประสิทธิภาพด้านความเร็วและสิ่งแวดล้อม ขบวนใหม่ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ความจุสูง สามารถวิ่งได้ต่อเนื่องมากกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วรองรับการชาร์จที่สถานีใหญ่ช่วยลดเวลาหยุดพักได้มาก เพื่อตอบโจทย์การเดินทางแบบวันเดียวรอบประเทศ ภายในรถไฟได้รับการออกแบบใหม่โทนสีม่วงอ่อนที่เป็นเอกลักษณ์ของ Royal Orchid Rail ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายที่ผู้โดยสารประทับใจ เบาะนั่งปรับเอนได้มีปลั๊ก USB และระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายเพิ่มความสะดวก ทั้งหมดนี้เน้นรอบรับกลุ่มนักธุรกิจ ผู้สูงอายุและครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย นอกจากนี้เส้นทางใหม่ที่เปิดให้บริการได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่กรุงเทพมหานครอุบลราชธานี และแนวเส้นทางเชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าสายหลักในเมืองใหญ่หลายแห่ง เช่น BTS MRT และสนามบินสุวรรณภูมิทำให้สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะโดยไม่ต้องเปลี่ยนยานพาหนะมาก เรื่องความปลอดภัยมีการติดตั้งระบบควบคุมและตรวจจับความเร็วอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าทุกสถานี และเจ้าหน้าที่บนขบวนมีการอบรมเชิงลึกเรื่องการช่วยเหลือผู้โดยสาร ป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายตอบโจทย์มาตรฐานการให้บริการที่ดีและเป็นมิตร ด้านสิ่งแวดล้อมรถไฟไฟฟ้าที่ใช้นั้นช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงกว่า 40%เมื่อเทียบกับขบวนดีเซลอีกทั้งยังเงียบลดมลภาวะทางเสียงทำให้เหมาะกับเส้นทางที่ผ่านชุมชนและพื้นที่ชนบท ในแง่เศรษฐกิจนี่คือก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาระบบรางไทย ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและการค้าในภูมิภาค รองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยมีราคาตั๋วไม่ขยับสูงเกินไป เปิดให้บริการแบบหลายระดับราคาตามความสะดวกสบาย มีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัว สุดท้ายเรื่องการบำรุงรักษาเจ้าหน้าที่และทีมช่างของ Royal Orchid Rail ได้รับการฝึกอบรมใหม่พัฒนาระบบซ่อมและตรวจสอบเชิงรุก ใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจสอบสภาพรถทุกวัน ช่วยลดความเสี่ยงการเสียกลางทาง และเพิ่มความเชื่อมั่นให้ผู้โดยสาร สรุปว่าปี 2026 ก้าวใหม่ของ Royal Orchid Rail คือการพัฒนาขบวนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เชื่อมโยงระบบรางเข้ากับระบบเมือง เพิ่มความสะดวกปลอดภัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในไทยได้อย่างมั่นคง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ